จังหวัดชุมพรเรียกได้ว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติอันหลากหลาย ตั้งแต่พื้นที่ราบที่เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม พื้นที่ชายฝั่งและหมู่เกาะที่ขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงาม และแน่นอนครับ เมื่อมาที่นี่แล้วก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านอย่างแน่นอน ว่าแต่ของฝากขึ้นชื่อนี้จะเป็นอะไร จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างไร ตามไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัย วันนี้นะครับเบียร์ยืนอยู่ในสวนกล้วยเล็บมือนางของชาวบ้านจังหวัดชุมพร ชาวบ้านที่นี่นะครับนิยมปลูกกล้วยเล็บมือนางเพราะว่าปลูกง่ายได้ผลผลิตมาก และพื้นที่นะครับเอื้อประโยชน์ต่อการปลูกกล้วย จนเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย จนนักท่องเที่ยวนะครับต่างต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปครับ แต่คุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่ากล้วยเล็บมือนางนะครับถ้าได้ผลผลิตออกมามากๆ เกิดการสุกงอมและขายไม่หมด ชาวบ้านเขาจะเอาไปไว้ที่ไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ เรื่องของกล้วยจะเกี่ยวข้องยังไงกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เอาเป็นว่าตามเบียร์มา แล้วไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ พี่มายุรีสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เดี๋ยวให้พี่มายุรีแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะพี่มยุรีสุกเกษมนะคะ เป็นอสมของเทศบาลเมืองชุมพรนะคะค่ะ
และจะเรียกสั้นๆว่าอะไรดีครับพี่
เรียกว่าพี่เล็กค่ะ เขาเรียกกัน
อ่าเรียกว่าพี่เล็กใช่ไหมครับคือเบียร์เนี่ยเดินทางมาถึงนะครับผมที่ชุมพรก็เห็นกล้วยเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะกล้วยเล็บมือนาง
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ชิมแล้วอร่อยมากด้วยครับพี่ <laughs> ครับผมและอยากถามพี่ครับว่าทำไมถึงเลือกที่จะปลูกกล้วยเล็บมือนางเต็มพื้นที่ชุมพร
ค่ะอร่อยค่ะ ค่ะ
หรือว่ากล้วยเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงล่ะครับครับ
ค่ะกล้วยเล็บมือนี่เป็นพืชที่ว่าปลูกเป็นเป็นพืชประจำของจังหวัดชุมพร
ครับ
เป็นกล้วยที่ลูกเล็กหอม แล้วก็หวานนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นกล้วยที่เก็บไว้ได้นาน
อ๋อ มีทั้งความเป็นลูกเล็กหอมแล้วก็เก็บไว้ได้นานอย่างที่พี่บอก
นะคะ ใช่ค่ะ
ชาวบ้านในชุมพรเนี่ยจึงปลูกเต็มไปหมดเลย
หาปลูกกัน
แล้วอย่างนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่
พอชาวบ้านแต่ละบ้านปลูกนะคะ ทีนี้มันมากเกินไปแล้วก็ออกไปจำหน่าย
อ๋อ
แต่เพิ่มออกไปจำหน่ายเสร็จแล้วทุกบ้านก็ขนออกไปจำหน่าย ทีนี้มันก็ล้นตลาด
ครับผม ล้นตลาดก็หมายความว่ามีขายทั่วไปเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ล้นตลาด ทั่วไปหมดนะคะสุกงอมแล้วก็เสียเราก็ต้องขนกลับมาทิ้ง
อ๋อ
นะคะ
แล้ว
พอทิ้งแล้วคือตอนนี้แหละที่ว่าเราทุกคนลงทุนลงแรงไปเพื่อ
ครับ
ปลูก แต่เมื่อผลเสียกลับมาคือเราต้องขนทิ้ง ก็ทำให้ทุกคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจในครอบครัว
กล้วยออกช่วงนั้นก็ล้นตลาด ช่วงนั้นก็ไม่มีการที่ เขาไม่มีการที่แปรวัตถุมาเป็นเหมือนช่วงนี้ของพี่ก็มีปัญหา
ก็รู้สึกท้อเหมือนกันค่ะ ก็ปล่อยปล่อยให้สุกไปเลยค่ะคาสวนค่ะ
ถ้าที่ขายได้ขายไม่ได้ก็ทิ้งเลี้ยงวัวเอาไปเลี้ยงวัวได้นั่นแหละเอาไปส่วนมากก็ถ้าขายไม่ได้ก็ทิ้ง
ปัญหาตามมาคือบางครั้งไปเจอแมลงวันหยอดไข่หางอยู่ๆจะเป็นราโดยอัตโนมัติเพราะว่าอุณหภูมิไม่เท่ากัน
ก็ท้อเหมือนกันค่ะแต่ความที่ว่ากล้วยเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชุมพร เราจึงต้อง หาวิธีการนะคะว่าทำยังไงก็ได้ให้กล้วยมันยังคงอยู่
พอดีเมืองทอง เขามีจัดนิทรรศการ
ครับผม อา
พวกเราเป็นอสมก็ไปเที่ยวกัน
ก็เหมือนไปเที่ยวกันธรรมดาทั่วไปใช่ไหมครับครับ
ไปเที่ยวธรรมดาเพื่อไปดูว่าแต่ละจังหวัดมีผลิตภัณฑ์อะไร
ครับ
นะคะ ที่พอเราไปเจอของกระทรวงวิทย์ตั้งอยู่ แล้วก็เจอพบกับอาจารย์มรดี
อืม
ซึ่งเราก็เข้าไปคุยแล้วอาจารย์ก็เราก็ถามอาจารย์ เราอยากจะทราบว่าอาจารย์เนี่ยจะจะมาชี้แนะกับพวกเราได้ไหมเรามีปัญหาแบบนี้
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเราอยู่จังหวัดไหนพอเราบอกเราอยู่ชุมพรผลิตภัณฑ์ของอะไรเราเป็นเป็นจุดเด่นแล้วก็บอกกล้วยเล็บมือนะคะ
เป็นกล้วยอา
และอาจารย์ก็บอกถ้างั้นเดี๋ยวอาจารย์จะลองทำโครงการขึ้นมา แล้วก็มาที่ชุมพร
ครับ
อาจารย์ก็ติดต่อกลับมาว่ามีโครงการที่อาจารย์ทำขึ้นแล้วนะ จะเอากล้วยเล็บมือมาแปรรูป
ครับ
ให้ได้หลากหลายออกไป อาจารย์ก็มาสอนพวกเรา
ครับ
ก็เริ่มแรกอาจารย์ก็มาสอนเราว่ากล้วยนี่มีประโยชน์ทุกในในทุกอย่างในตัวกล้วย
ทุกอย่างเลย ครับ
เราเราเอากล้วยมาทำประโยชน์ได้ ตัวกล้วยนี่ก็มาทำเป็นแป้งกล้วยได้ ซึ่งสมัยก่อนเราจะไม่รู้จักคำว่าแป้งกล้วย แต่พออาจารย์มาทำให้ดูเราคิดว่าแป้งนี่คือแป้งมันหรือแป้งหมี่แต่ไม่ใช่
อ้อ
คือเอากล้วยกล้วยเล็บมือนี่นะคะมาทำให้เป็นแป้งกล้วย
ครับ
เป็นผงละเอียดขาว
อ๋อ หมายถึงว่า เอา เอาตัวกล้วยเนี่ยนะ
ตัวกล้วยนี่แหละค่ะมาทำใช่ค่ะ
มาทำให้เป็นแป้งกล้วย
ให้เป็นแป้งกล้วยค่ะ
และแป้งก็จะสามารถนำไปทำอะไร ยอย่างอื่นได้อีกเยอะเลย
ได้ต่อต่ออีกเยอะเลยใช่ค่ะ
อืม
แล้วเตาพลังงานแสงอาทิตย์ของเรานะคะ ตู้อบเราจะเรียกกันตู้อบนะคะ
ครับ
ก็เป็นตู้อบที่มีเทอร์โมสเตตควบคุมความร้อน ถ้าเราตากกับแสงอาทิตย์ทั่วๆไปเนี่ยความร้อนจะไม่เสมอนะคะเพราะบางทีเดี๋ยวฝนตก
ทั่วไป อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดเราตากธรรมชาติ
แล้วฝนตกลงมา
ใช่กล้วยเราจะเสีย
เออ
แล้วก็ไม่มีตัวเก็บความร้อนทำให้กล้วยเนี่ยคลายตัวปุ๊บจะมีเหงื่อออกมา พอไปทำใหม่กล้วยจะดำไม่สวย
อืม
อาจารย์ก็เลยสร้างห้องตู้อบเป็นห้องค่ะ
อ๋อ ตู้
เป็นห้องอบพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับเรา
ครับ
ซึ่งตรงนั้นมีตัวควบคุมความร้อน กล้วยของเราจะได้มาตรฐานคือเสมอกันหมด
โอ้โฮ ก็เรียกว่าความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่แต่ แต่เราคิดไม่ถึง
อืม ครับผม และเห็นบอกว่ามีโครงการแม่ข่ายที่เข้ามาในช่วงปี ห้าสิบ ห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบสาม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ?
ก็ครูแอลนะคะไปอบรมร่วมกับพวกเรา
ครับผม
พออบรมร่วมกับพวกเราปุ๊บแล้วก็ครูแอลเนี่ยอยู่ถึงพ่อตาหินช้างซึ่งมันไกลจากเทศบาล
ครับ
ทางกระทรวงวิทย์ก็บอกถ้างั้นก็สร้างเป็นลูกข่ายให้กับพวกเราโดยการที่ให้ครูแอลมาเป็นลูกข่ายของหมู่บ้านกระทรวงวิทย์กับพวกเรา
อืม แล้วครูแอ๋วนี่คือ ผู้ที่ทำลงมือทำเกี่ยวกับกล้วยเหรอครับ
ลงมือทำทุกอย่างเพราะครูแอลเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้อยู่ตรงพ่อตาหินช้างซึ่งมีกล้วยมากที่สุด เพราะเป็นแหล่งที่เวลานักท่องเที่ยวผ่านมาจะต้องแวะซื้อ
อ๋อ ครับผม
กลายว่าของครูแอลเนี่ย จะทำทุกอย่างที่อาจารย์วรดีสอนแล้วก็ติดสี่ดาวด้วยค่ะ
โอ้โหแปลว่าผมเนี่ยจะต้องไปแอบเจอครูแอลต่อจากนี้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะเพราะครูแอลเก่ง
ครับผม
มากๆนะคะ
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเบียร์ก็ได้ทราบที่มาแล้วนะครับของกล้วยเล็บมือนางที่เป็นที่นิยมในจังหวัดชุมพรแห่งนี้และที่สำคัญนะครับก็ได้ทราบถึงปัญหาและวิธีทางแก้ไขปัญหาซึ่งมีการนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ช่วงหน้าเอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่นำมาใช้เนี่ยมันคืออะไรครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเบียร์ก็อยู่ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับซึ่งเบียร์จะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับอาจารย์วรรณดีซึ่งอยู่ที่ตึกวิทยาศาสตร์บริการนะครับผมเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านผลิตภัณฑ์กล้วยแปรรูปจังหวัดชุมพรตามเบียร์มาเลยครับ อาจารย์วรรณดีหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะ
อาจารย์วรรณดีสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือเบียร์อยากจะรู้เรื่องราวของหมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหมู่บ้านผลิตภัณฑ์กล้วยแปรรูปอะครับผม
หมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเป็นโครงการที่เป็นการต่อยอดจากหมู่บ้านเทคโนโลยีเก้าหมู่บ้าน ซึ่งแนวคิดตรงนี้จากกระทรวงวิทยาศาสตร์
ครับ
และเทคโนโลยีได้มีริเริ่มโครงการหมู่บ้านเทคโนโลยีเก้าหมู่บ้านตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ
อ๋อตั้งแต่สมัย่นู้นเลย
ค่ะใช ใช่
และอย่างนี้อาจารย์มีการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านหรือชาวบ้านเนี่ยเดินหน้า พากันเข้ามาขอความช่วยเหลือจากกระทรวงวิทย์ล่ะครับ
ค่ะเนื่องจากว่าชุมพรนะคะเป็นจังหวัดที่มีการปลูกกล้วยเล็บมือนางเยอะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะมีการแปรรูปแต่ทำเป็นเพียงกล้วยเล็บมือนางอบ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ทอดกรอบนิดหน่อยนะคะกรมวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้รับทราบความต้องการเทคโนโลยีว่าเกษตรกรที่ปลูกกล้วยเล็บมือนางเนี่ยอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐไปส่งเสริมการแปรรูป
ครับ
สร้างผลิตภัณฑ์จากกล้วยเล็บมือนางซึ่งกรมวิทยาศาสตร์บริการซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวิทย์เนี่ยเราก็ได้มีเทคโนโลยีของการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยเล็บมือนางเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายมากเลยนะคะ
ครับผม
เราจึงได้ทำเป็นโครงการหมู่บ้านนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วก็นำที่ไปส่งเสริมอะค่ะให้มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากกล้วยเล็บมือนาง หลายชนิดมากเลยค่ะ
ครับเพราะจากที่เบียร์ไปเจอครูแอลมาครับแล้วก็ทราบปัญหามา
ค่ะ
ว่าปัญหาเนี่ยมีกล้วยเล็บมือนางที่ล้นตลาดแล้วก็อย่างที่บอกว่ากล้วยเนี่ยพอผลิตออกมาแล้วหรือว่าออกผลออกมาแล้วเนี่ยมันเกิดการเน่าเสียก็คือ เน่าเสียเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็คือกล้วยเนี่ยมันจะเป็นผลไม้ที่เมื่อสุกแล้วมันก็จะ
งอมเลยเนาะอืม
งอมงอมแล้วก็เน่าเสียได้เร็วมันเป็นผลไม้ที่มีการหายใจสูงนะคะแต่ว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากกล้วยเนี่ยได้ครอบคลุมเลยค่ะตั้งแต่เป็นกล้วยดิบ
ครับ ครับ อืม
กล้วยสุกห่ามหรือกล้วยสุกมากนะคะหรือเรียกว่าสุกสุกงอมนะคะยกตัวอย่างกล้วยดิบเนี่ยเขาก็ไปทอดกรอบปรุงรสถูกไหมคะ
ครับ ครับ
กล้วยสุกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเขาก็จะไปทำเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยอบอะไรเงี้ยนะคะหรือสุกงอมอาจจะทำเป็นกล้วยกวนอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับและอย่างนี้พอเราทราบปัญหาของในชุมชนแล้วครับอาจารย์เบียร์อยากรู้ว่าใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์หรือใช้องค์ความรู้อะไรล่ะครับที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านแบบเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆเรานำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเข้าไปต่อยอดกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ
อืม
คือโดยใช้หลักหลักการของวิทยาศาสตร์ด้านเทคโนโลยีอาหารนะคะ
ครับ
คือเราจะต้องให้หลักการผลิตที่ดีให้เทคโนโลยีของการผลิตให้ถูกหลักหลักการทางด้านวิทยาศาสตร์อาหารนะคะ
ครับผม
โดยนำไปต่อยอดกับภูมิปัญญาของเขานะคะอย่างเช่นเขาทำกล้วยอบเราก็ไปต่อยอดเรื่องของการทำเป็นกล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์โดยมีการทำเป็นห้องอบต้นแบบของห้องอบพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อ โอ้โห ผมว่าเหมาะกับประเทศไทย
ใช่
แดดนี่คือแรงเพราะฉะนั้นพอใช้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะได้กล้วยที่มีคุณภาพดีแล้วก็สะอาดด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สะอาด ใช่ใช่ แล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตเพราะว่าใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วก็ถูกหลัก
อ๋อครับ
จี เอ็ม พี ในการผลิตนะคะแล้วก็ลดการใช้พลังงานต้นทุนต่ำนะคะ
อืม
นอกจากนี้มีความสะอาดของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
ครับผมก็คือลดต้นทุนแล้วก็ได้ปริมาณกล้วยที่มีคุณภาพแล้วก็ได้ความร้อนที่สูงด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะมีคุณภาพสม่ำเสมอแล้วก็มีความปลอดภัยกับผู้บริโภคประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ครับผมและนอกจากการใช้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แล้วมีการนำองค์ความรู้ด้านอื่นๆมาใช้กับชุมชนอีกไหมครับ
คือคือปกติเขาจะทำกล้วยทอดกรอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เอาเศษที่เป็นเนื้อกล้วยชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยค่ะ สอนให้เขาแปรรูปเป็นแป้งกล้วยนะคะเป็นแป้งกล้วยจากนั้นเขาจะก็จะมีผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งก็คือเขาทำเป็นกล้วยอบ
อืม
ชุบแป้งแล้วก็ทอดกรอบอะค่ะซึ่งโดยปกติเขาจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ซึ่งก็จะมีต้นทุนในการซื้อแป้งสาลีมาค่อนข้างต้องต้องใช้จ่ายตัวนี้เพราะว่ามันมีราคาของแป้งสาลีที่ที่สูงระดับหนึ่ง
อืม แต่พอเปลี่ยนมาเป็นแป้งกล้วยอย่างที่กระทรวงวิทยาศาสตร์ได้ให้ความรู้ไป
ใช่ ค่ะ
ก็กลายเป็นว่านำกล้วย
ค่ะ
มาแปรรูปเป็นแป้งกล้วย
ใช่
ก็ลดต้นทุนลงไปอีกสิครับ
ลดต้นทุนค่ะแล้วก็สร้างมูลค่า
นี
นะคะเขาสามารถผลิตแป้งกล้วยโดยวิธีที่ไม่ซับซ้อนมากเกินไปซึ่งกรมวิทย์เราเนี่ยมีเทคโนโลยีของการผลิตแป้งกล้วยหลากหลายเทคนิคอะค่ะยกตัวอย่างเช่นเราผลิตแป้งกล้วยจากกล้วยดิบเนี่ยค่ะโดยการเตรียมเนื้อกล้วยจากกล้วยดิบนำมาสไลด์นะคะเป็นหั่นเป็นชิ้นบางๆ
่ ครับผม อืม
จากนั้นเราก็จะแช่ใน น้ำเกลือนะคะหรือจะใช้โซเดียมเมตาไบซัลไฟต์สารละลายโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์ความเข้มข้นต่ำๆนะคะประมาณร้อยละ
ครับ
ศูนย์ จุดหนึ่งนะคะ จากนั้นนำไปอบแห้งหรือชุมชนก็จะใช้ห้องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
เอาไปอบแห้ง อ๋อแบบเมื่อสักครู่นี้
จากนั้นพอแห้งแล้วก็มาบดเป็นแป้ง สามารถ สามารถที่จะนำไปเคลือบกล้วยอบ
ได
นะคะ
้
แล้วก็ไปทอดอะค่ะ
ทอดก็คือนำทำเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
จากแป้งกล้วยที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นให้กับชาวบ้านใช่ไหมครับผม
ใช่
ช่วงแรกความภูมิใจมันก็มีอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว แต่เราก็เหมือนกับไม่มั่นใจ แต่พอกรมวิทยาศาสตร์เข้ามาดูแลเนี่ยทำให้ความมั่นใจ และก็ความภูมิใจเนี่ยมันมันเต็มร้อยอะค่ะ
วิทยาศาสตร์มาช่วยในเรื่องของกระบวนการผลิตแปรรูปมันก็เขาก็มาช่วยได้เพราะว่าหนึ่งตู้อบตู้อบเนี่ยต้องต้องใช้ถ้าว่าอบเสร็จแล้วโอเคเก็บไว้ประมาณสามเดือนไม่เสีย
พอเราได้จากกระทรวงวิทย์เข้ามาสอนเรา เราเอาตรงจุดนี้มาทำให้กล้วยที่สุกงอมไม่ต้องทิ้งโดยการเอามาอบมาทำแปรรูปเลยทุกคนมีกำลังใจที่จะทำต่อ
แล้วนอกจากแป้งกล้วยหรือว่าการให้ความรู้กับชาวบ้านแล้วอะครับเบียร์อยากจะรู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับผมได้คิดค้นอีกไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ อย่างเช่นเราไปให้ผลิตภัณฑ์ใหม่ในการทำเป็นกล้วยม้วนกรอบ
อืม
นึกถึงทองม้วนนะคะ แต่นี่เป็นเนื้อกล้วยสุกล้วนๆ
เป็นกล้วย
อาจจะเติมกล้วย
อา
กล้วยสุกหามเข้าไปผสมหรือเติมแป้งเข้าไปนิดนึง
โอ้โฮน่าทานเลย ครับผม
ซึ่งพี่บุญผ่องเนี่ยค่ะ เขาก็ได้รับเทคโนโลยีจากเรา แล้วก็ไปพัฒนาสูตรต่อยอด แล้วก็นำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ถวายสมเด็จพระเทพแล้วค่ะ ซึ่งเขาก็มีความภาคภูมิใจว่าได้นำเอากล้วยเล็บมือนาง
อ๋อ
ซึ่งเป็นผลไม้เอกลักษณ์ในชุมพร่
ใช
นำมาแปรรูปแล้วก็ถวายพระเทพ สมเด็จพระเทพท่านนะคะ
อืม พูดถึงความภูมิใจขนาดนี้ผมต้องขออนุญาตกลับไปหาครูแอ๋วหน่อยแล้วล่ะครับเพราะว่าจะได้ไปลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็ลงมือทำรวมถึงจะแอบชิมด้วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ถ้างั้นพี่ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วรรณดีมากๆนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่วันนี้มาให้ความรู้และได้พูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับการนำความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้กับโครงการถ้างั้นเดี๋ยวเบียร์ขอไปลงมือปฏิบัติที่บ้านครูแอ๋วต่อแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เอ่อจริงๆเอ่อเรานำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีลงไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นจังหวัดชุมพรเนี่ยค่ะปลูกกล้วยเล็บมือนาง ซึ่งเป็นผลไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชุมพรนะคะ แล้วก็ในฤดูกาลที่มีผลผลิตเยอะเนี่ยค่ะ ราคาจะถูกมากนะคะหวีละ สองถึงสาม บาท แต่เมื่อเรานำความรู้ลงไปต่อยอดสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะทำให้ขายได้ราคานะคะ แล้วก็ทำให้ชุมชนแม้แต่เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยนะคะ เขาก็มีความภูมิใจสนใจที่จะมาเรียนรู้แล้วก็นำไปแปรรูปนะคะ นอกจากนี้แล้วมีการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ต้องการกับผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์กับอาจารย์วรดีแล้ว ถึงเวลาที่ผมจะลงมือทำแล้วล่ะครับ สวัสดีครับครูแอลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าผมอยากจะลองลงมือทำเกี่ยวกับแป้งกล้วย หรือว่าการที่นำกล้วยไปแปรรูปนี่ต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับ
เอ่อ ถ้าตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องเริ่มจากการทำแป้งกล้วยก่อนน่ะค่ะ เพราะว่าสูตร สูตรกล้วยชุบแป้งทอดของที่นี่จะทำจากแป้งกล้วยค่ะ
ครับ ถ้าเริ่มจากตรงไหนอะครับ
เอ่อ จะทำเองด้วยใช่ไหมคะ
จะทำเองสิครับเอ๊ะ
อ๋อได้เลยค่ะ ได้เลย ได้มีผู้ช่วยด้วย
แหมมาถึงที่แล้ว
อืม แต่ก่อนจะทำนี่ก็ต้องสวมหมวกก่อนนะคะเพื่อเพื่อความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
อ่าสวมหมวกก่อนอ่า เพื่อความสะอาด ได้เลยครับผม
ค่ะ
เริ่มจากอะไรครับ
เริ่มจากปอก
ก็จะปอกเปลือกอะค่ะ
ปอกเปลือก จากนั้น
เปลือก จากนั้น
แช่น้ำ
แช่น้ำ
แช่น้ำแล้วก็
แช่น้ำนี่จะใส่ ใส่เกลือผสมหน่อยหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะให้มัน
ใส่เกลือเพื่ออะไรครับ
เอ่อ เกลือเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือช่วย ช่วยกัด ช่วยล้าง ช่วยทำให้กล้วยมันขาว
อ๋อกล้วยมัน อืม
แป้งจะได้ขาวอะค่ะ
ครับ
เนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้แล้วไงต่อครับ
อา ทีนี้ก็พอหรือยังอะคะ เอาแค่นี้พอนะ
แค่นี้พอครับ
อา พอ
ก็คือเราก็คือตากไว้อย่างนี้ อันนี้คือตู้อะไรครับ
มันจะได้เร็ว อันนี้เป็นตู้พลังงานแสงอาทิตย์อะค่ะ
อ๋อ แล้วกระบวนการทำงานก็อย่างที่อาจารย์วรดีบอกใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วนี่เราต้องเริ่มจากวางตรงไหนอะไรยังไงครับ
ใช่ วาง วางในตู้เลยค่ะ
พอเราได้กล้วยที่เข้าตู้อบนะครับสองตู้ใช่ไหมครับคุณแอลทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ ชั่วโมง
ค่ะ
ก็จะได้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้แล้วยังไงต่อครับ
เป็นแผ่นบาง ๆแล้วก็กรอบ ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องบดอะค่ะ
นี่ก็คือแป้งที่อาจารย์วรรณดีได้สอนกับครูแอลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเราก็เริ่มทำกันเลยครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะเริ่มทำ มีแป้งอเนกประสงค์ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า
อืมร่อนใช่ไหมครับ
ร่อนน่ะค่ะ ใช่
วิธีร่อนก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับอ๋อเออ
ก็เหมือนเดิม อา นั่นแหละค่ะ
ครับได้แล้วอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เอาไปทอดได้เลย
เอาไปชุบแป้งทอดได้เลยค่ะอาค่ะ
โอเคครับผมมางั้นเดี๋ยวผมถือให้ครับ และนี่ก็คือห้องอะไรครับ
ห้องเก็บวัตถุดิบอะค่ะ
อืม
วัตถุดิบก็คือกล้วยใช่ค่ะ
กล้วยโอ้โหเต็มห้องไปหมดเลย และอย่างนี้อุณหภูมิที่ได้ครับผมจะต้องกี่องศาครับ
จะเป็น ห้าสิบ องศาค่ะ
ห้าสิบองศา
ค่ะช่วงแรกเนี่ยเราจะใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ค่ะเพื่อที่จะให้กล้วยในเนี้ยมันเหี่ยว
มันเหี่ยว
เหี่ยวค่ะ
แล้วอย่างนี้มีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกไหมครับนอกจากกล้วยที่ชุบแป้งทอดที่เอ่อครูแอลเนี่ยขายอะครับ
ก็มีหลายอย่างค่ะ
ครับผม
ไปดูข้างนอกกันไหมคะ
อ่าได้เลยครับแล้วงั้นเดี๋ยวพาผมไปชมหน่อยนะครับ
ค่ะ
อยากจะขอขอบคุณกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ได้มอบเครื่องมือนะคะ แล้วก็ได้ให้อาจารย์วรรณดีเข้ามาถ่ายทอดความรู้ให้นะคะ
เพราะเริ่มแรกเนี่ยเราจะทำกันเองนะคะ แล้วก็เราใช้ภูมิปัญญาของคนในชุมชนตั้งแต่ดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยโบราณที่คนแก่คนเฒ่าเขาก็จะสอนกับเรา ซึ่งตรงนั้นนะคะ ถ้าถามว่าถูกต้องไหมมันก็ถูกต้อง แต่ถามว่าได้คงทนไหมไม่คงทนนะคะ เราก็เลยได้อาจารย์วรรณดีเข้ามาสอนเราโดยการใช้ หลักของวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเรา ซึ่งตรงนั้นแหละค่ะทำให้การจากอายุที่ว่าสั้น ของผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นยาวขึ้นและก็คงทนขึ้นนะคะ
กระทรวงวิทย์เมื่อก่อนเนี่ยกับชุมชนเนี่ยมันสูงมากอะอยู่ไกลมากคำว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ย แต่พอกรมวิทยาศาสตร์บริการโดยอาจารย์วรรณดีเข้ามานะคะ ท่านเองแล้วก็วิทยากรแต่ละท่านที่มาเนี่ยค่ะทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่ายิ่งสูงอ่ะเขายิ่งต่ำ หมายความว่าเขาลงมาคลุกคลีกับเรา เอ่อโดยเฉพาะอาจารย์วรรณดีนี่จะให้ความเป็นกันเองกับเรามากอะค่ะ เวลาสอนเวลาบอกอธิบายเนี่ยท่านไม่ได้คิดว่าแค่เสร็จ งานที่มาเนี่ยแค่เสร็จ แต่ท่านหวังผลสำเร็จของงานด้วย หมายความว่าถ้าทำมาแล้วเนี่ยจะต้องได้ผลสำเร็จด้วย ไม่ใช่ว่ามาทำแค่ว่าให้งบได้ไปอย่างเดียว เพราะในขณะนี้อะค่ะท่านก็ยังยังมาดูแลอยู่ ท่านมีอะไรนี่ก็ยังมาดูแล ส่วนครูแอ๋วเองมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับ การแปรรูปกล้วย ก็ยังถามท่านได้ ท่านก็ยินดีที่จะให้ให้ความรู้ ต่างๆต่อยอด
มีความภูมิใจนะคะที่ได้ได้ใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ที่เรามีความรู้และประสบการณ์ในด้านนี้อยู่สูงนะคะ แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดโดยพยายามให้ความรู้ที่ไม่ซับซ้อนมากเกินไปที่เขาสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะแล้วเขาก็ให้การตอบรับที่ดีเพราะว่าเขาร่วมเรียนรู้กับเรามีส่วนร่วมนะคะแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์จนไปสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ได้อย่างแท้จริง
ใครจะไปรู้ครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสามารถเชื่อมประสานให้คนในชุมชนนะครับได้อยู่กับสิ่งที่พวกเขารัก และได้สานต่อภูมิปัญญาที่มีนะครับให้พวกเขาได้อย่างภาคภูมิใจ ตั้งแต่การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนนะครับ อย่างกล้วยเล็บมือนางนะครับให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ให้พวกเขานะครับได้ภาคภูมิใจ และก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเขาก็ได้ขยายความสุขเหล่านั้นให้กับคนในชุมชนที่พวกเขารักได้ด้วยเช่นกันครับ ครั้งหน้าครับเบียร์จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ใดต้องติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยครับ สวัสดีครับ